ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลังรัก
เมื่อ2 เดือนก่อนแพทเขาบอกเลิกผม เขาบอกผมไม่มีเวลาให้เขา เมื่อผมไม่ได้ทำงาน แต่จริงๆก็ยังมีสัญญาโฆษณาที่ผมเซ็นเอาไว้ ตั้งแต่เราประกาศว่าจะแต่งงานกัน สัญญาทุกตัวระบุว่า ผมกับแพท ต้องรักษาความเป็นคู่รักกับสินค้า ถ้าเราเลิกกัน เราก็ต้องคืนเงินค่าจ้างทั้งหมด เราก็เลยตกลงกันว่า เรายังต้องแสดงให้ผู้คนเห็นว่าเรายังรักกันอยู่ จะไม่มีงานคู่อื่นเข้ามาอีก
แล้ว คุณจะบอกฉันทำไม
วันนี้ผมพูดด้วยความจริงว่าที่แพทเขาเลิกกับผม แล้วเขามีคนใหม่ ก็หลอกผมมาตลอด2 เดือน ผมเป็นโง่ เล่นละครเป็นคู่รักกับเขาทั้งที่ คือผม ไม่ได้อยากจะหลอกคุณนะจู แต่ผมพูดความจริงกับใครไม่ได้อะ แต่ต่อไปนี้ผมคงไม่ต้องแคร์อะไรอีกแล้ว
คุณนุชคะ
มันก็ดีอย่างนั้นนะ ผมจะไม่ต้องรู้สึกผิดกับแพทอีก
คุณจะบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้า มันไม่ผิดอย่างนั้นเหรอคะ
แล้วคุณรู้สึกผิดไหมล่ะ กลับไปคราวนี้ ผมจะประกาศยกเลิกงานแต่งงานกับแพท
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลังรักใคร ยิ่งเกิดอาการห่วงใย ยิ่งมั่นใจได้เลยเมื่อเห็นเธอแล้วหวั่นไหว มันทำให้ฉันแน่ใจว่าฉันรักเธอ ความรู้สึกตอนนี้ชัดเจนว่าเธอ คือคนที่ฉันรักหมดหัวใจ
คุณโน้ตเขามีอะไรคุยกับจูนเหรอครับ
แหวนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ นี่ก็หายกันไปนานแล้วอะ
จูนมานู้นแล้วค่ะพี่คิม
ผมขอกลับแล้วนะครับคุณคิม
เอาแล้วคุณแพทล่ะครับ
แพทเขาจะไม่กลับนะครับ พอดีผมมีธุระด่วนก็เลยขอตัวกลับก่อน
แล้วกระเป๋าคุณน็อตล่ะครับ
กระเป๋าผมไม่มีอะไรสำคัญหรอกครับ เดี๋ยวแพทตามไปให้ก็ได้ กลับไปเลยครับ เชิญครับ
โอ้ยขาวจุงเบยชาติที่แล้วทำบุญด้วยหลอดนีออนมาหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ยศ กูให้มึงมาดูคนไร้เมเปิล ไม่ได้ให้มึงมาทำตัวหื่นใส่เมเปิล
ที่แม่กูเป็นเจ้าของร้านนะ ตบกูเด็กเกรงใจแม่กูด้วย
เออ กูดูรูปสมัยเมเปิลตอนอยู่เชียงใหม่เลยนะเว้ย คนที่ไลค์กับคนที่เมนเยอะสุดอะ ชื่อว่าหยกมิราเคิล
เหมือนกัน
เฮ้ย
status 3 เดือนหลังสุดเนี่ยไอคนเนี้ยกดไลค์เยอะสุด
มึงเข้าไปดูดิ
แต่คนชื่อหยกเขาเป็นผู้หญิงว่ะ เขาคงไม่ใช่โรคจิตที่มึงตามหาหรอกว่ะ น่าจะเป็นเพื่อนเก่ากันว่ะ
ใช่
แต่คนอย่างมึง สละเวลาเล่นเกมมาสืบเรื่องเขา มึงต้องชอบเขามากแน่ๆใช่ไหมไอ้แจ๊ค
เออเจอแล้วมึงอะ กูจะไปเอาขนม
เขินน่ะ
มึงเอาอะไรเปล่า
เอาเงินเนี่ย แม่กูด่ากูตลอด กินฟรีตลอด กูโดนแม่กูด่าทุกวันเนี่ย
นี่ไง มึงทำตัวงกกับเพื่อนอะแค่นี้ก็ไม่ได้โอ้
แม่กูงกไม่กู ล็อกอินเฟซบุ๊กค้างไว้ เสร็จกูละไอ้แจ็ค
ครั้งสุดท้ายที่ใจฉันสั่น มันแปลว่าฉันกำลัง